เตรียมตัวให้พร้อมเพราะความม่วนความสนุกกำลังจะกลับมาอีกครั้งหมอลำไอดดลซีซั้นสองที่สั้นสองนี้คือมาเพื่อรักษาแชมป์โดยตรงสำหรับพี่กลัวหรือเปล่ามาสองคนพี่โจหนูกลัวอยู่ค่ะกลัวใครคะกลัวพอ่อโจประเดิมรอบแรกกับรอบเปิดวงสุดอลังการมว ยายาผงงู้ดูแล้วเคลิ้มดูแล้วมันมีมวลขังพ่อคือฝอยกิงแทจะยังคุ้นเคยกันอยู่บ่น้องพี่โจเขาจะเต้นเขาจะรำอะไรไม่จอยออ<พ>ด้วยเลยคืออะไรเขาไม่ได้ตื่นเต้นด้วยไงเพราะว่าวคือทีมเราดูแล้วกับเมื่อกี้ยังห่างกันเยอะอยู่ครับห้ามลาดเริ่มออกอากาศตอนแรก13กันยายนเวลา18นาฬิกาเป็นต้นไป